ตัวนี้เป็นคอกลมผ่าข้างค่ะ น้องเป็นงานคอกลมผ่าข้างนะคะ งานเสื้อยืดคอกลมผ่าข้าง ยาวหน้าหลังเท่ากัน ยาวหน้ายาวหลังเท่ากัน อกที่เหมาะใส่นะคะ หน้าผ้า 62 แล้ว ขออกนะคะ ใส่สวย 44ถึง60 ค่ะ อกใส่สวย 44ถึง60 อย่างที่บอกครับ นุ่งทับพับเข้าชายหลังยังคุม
สะโพก
ชายหลังยังคุมสะโพกผ่าข้างเดินสะดวกสบายค่ะ เวลาล้วงกระเป๋าเสื้อไม่เสียทรงนะคะ เพราะเราผ่าข้างแบบนี้ หรือคุณนะคะจะเก็บข้างข้างหนึ่งลงไปแบบนี้ก็ได้ อัปเดตให้เจ๊เลยจ้ะพิมพ์รหัสคือ
A385
กดได้กดเก็บได้เก็บ F ไปได้
เลย
F ไปได้เลยค่ะ ถ้าใครรับตัวนี้ค่ะ แต่งดำทั้งตัว อันนี้ดำกระเป๋าดำเสื้อดำกางเกงขอเป็นขาวจ้ะเท่ๆหน่อยเท่ๆหน่อย ถ้าใครรับตัวนี้นะคะ A
385
385 แต่ถ้าหน้าสั้นหลังยาว A
327
ขอป้ายด้วย A 327ค่ะ หน้าสั้นหลังยาว A 327หน้าสั้นหลังยาว A 327ใหญ่นิดนึงนะ หนูจะหลุดไม้เอา เพื่อนเขาจะหลุดไม้เอา เพื่อนรักจะหลุดไม้เอานะเนี่ย ถ้าใครรับตัวนี้นะคะ A 327ค่ะหน้าสั้นหลังยาว แต่ถ้าใครชอบหน้ายาวหลังยาว หน้ายาวหลังยาวไว้ตายมันดีไหมเนี่ยหลังยาวนะคะ เหมือนแม่หนูจะชอบด่าตอนเด็ก ๆ เลยหลังยาวหลังยาวอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นคนไม่ชอบทำงานบ้านนะคะเขาบอกหลังยาวหลังยาวนี่เลยค่ะ ถ้าหน้ายาวหลังก็ยาวนะคะ <laughs> ว้ายตายละพูดแล้วมันแปลกๆถ้ายาวเท่ากัน A
385
แต่ถ้าหน้าสั้นหลังยาว A
327
นั่นแหละจ้ะนะคะเอาตายแล้วสายตาเราเนาะนะคะ A 327นะคะ หน้าสั้นหลัง
ยาว
หน้าสั้นหลัง
ยาว
แต่ถ้าเอาหน้ายาวหลัง
ยาว
หน้ายาวหลัง
ยาว
หลังก็ยาวโอ้เขารู้แล้วแม่ด่าว่าอะไรสันยาวนะคะ <laughs> ว้ายตายแล้วคุณแม่นะคะโอ้ใช่ตอนนั้นตอนเด็กนะ เราก็ดื้อพอกันดื้อดื้อพอแรงเลยนะอ่ะตัวนี้ค่ะหน้ายาวหลังยาวค่ะ หน้ายาวหลังยาวสวยๆนะคะ ที่รักพิมพ์รหัสคือ
A385
A 385จ้า